สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะแนะนำการต่อสายวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้กับเพื่อนๆครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อนะครับก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ไฟฟ้าครับซึ่งตัวอย่างในวงจรนี้นะครับผมเลือกใช้สวิตช์ทางเดียวครับ ต่อไปก็จะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับซึ่งตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมีแบบ สิบแปด วัตต์ที่เป็นหลอดสั้นและแบบ สามสิบหก วัตต์ที่เป็นหลอดยาวครับ ต่อไปก็จะเป็นบัลลาสต์ครับซึ่งหน้าที่ของบัลลาสต์ก็จะควบคุมกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปในขั้วหลอดไฟ ให้มีค่าเหมาะสมและสม่ำเสมอครับ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องเลือกใช้งานบัลลาสต์ที่มีขนาดวัตต์ให้เหมาะสมกับวัตต์ของหลอดไฟที่เพื่อนๆเลือกใช้งานด้วยนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นสตาร์เตอร์ครับที่ทำหน้าที่ตัดต่อวงจรสตาร์ทอัตโนมัติเพื่อช่วยในการจุดติดของหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้ทำงานและเมื่อหลอดไฟติดนะครับสตาร์เตอร์ก็จะตัดตัวเองออกจากวงจรโดยอัตโนมัติครับโดยการต่อสายนั้นก็จะต่อขนานกับหลอดครับ และเพื่อนๆควรเลือกใช้งานสตาร์เตอร์นะครับที่มีขนาดวัตต์ให้เหมาะสมกับหลอดไฟที่เพื่อนๆใช้งานครับ โดยการต่อสายวงจรนะครับเราจะเดินสาย Line ในเส้นสีน้ำตาลจากเบรกเกอร์ลูกย่อยในตู้ไฟฟ้าหรือจากจุดต่อไฟมายังสวิตช์ไฟฟ้าครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสาย Line ออกจากสวิตช์ไปยังบัลลาสต์ และออกจากบัลลาสต์ไปยังขั้วของหลอดฟลูออเรสเซนต์ครับ และเดินสายออกจากขั้วหลอดไฟไปยังสตาร์เตอร์ และออกจากสตาร์เตอร์ไปยังขั้วหลอดอีกด้านหนึ่งครับ และเดินสาย neutral ออกจากขั้วหลอดไฟไปยัง busbar neutral ในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ดังรูปนี้ครับ โดยวงจรนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งหลอดฟลูออเรสเซนต์ สิบแปด วัตต์และ สามสิบหก วัตต์ครับ เพื่อนๆมาดูตัวอย่างการต่อสายวงจรนี้กันสักเล็กน้อยนะครับโดยผมขออนุญาตใช้เต๋าต่อสายเพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้เห็นภาพการต่อสายวงจรนี้ได้ง่ายขึ้นครับ เมื่อเราจ่ายไฟฟ้าเข้ามาในระบบนะครับไฟฟ้าก็จะไหลผ่านสายไฟมารอที่สวิตช์ไฟฟ้าครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์ไฟฟ้าหนึ่งครั้งหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ก็จะเชื่อมต่อกันครับ ทำให้ไฟฟ้าไหลผ่านจากสวิตช์ไปยังบัลลาสต์และไหลผ่านบัลลาสต์ไปยังขั้วหลอดฟลูออเรสเซนต์ครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับบัลลาสต์จะสร้างแรงดันให้สูงเพื่อช่วยให้จุดหลอดติดสว่างครับและขั้วหลอดตรงจุดนี้ก๊าซที่บรรจุอยู่ภายในหลอดนะครับก็จะถูกกระตุ้นแต่ไม่เพียงพอให้หลอดจุดติดและเรืองแสงครับ ขณะเดียวกันนะครับไฟอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลจากขั้วหลอดไปยังสตาร์เตอร์ที่ต่อขนานกับหลอดไฟอยู่และไหลมายังขั้วหลอดไฟอีกด้านหนึ่งและครบวงจรที่สาย neutral ที่ต่อไปยังแหล่งจ่ายครับ ทำให้สตาร์ทเตอร์ทำงานเพื่อช่วยหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้จุดติดที่ขั้วหลอดไฟทั้งสองด้านของหลอดครับ ก็จะทำให้หลอดไฟสว่าง หลังจากนั้นนะครับสตาร์ทเตอร์ก็จะตัดการทำงานของตัวมันเองออกจากวงจร ก็จะเป็นหน้าที่ของบัลลาสต์ครับที่จะปรับแรงดันไฟฟ้าให้เหมาะสมต่อไปครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์ไฟฟ้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ หน้าสัมผัสทองแดงในสวิตช์ก็จะเปิดออก ทำให้ไฟฟ้าไม่ครบวงจรหลอดไฟจึงดับครับ และถ้าเพื่อนๆซื้อโคมฟลูออเรสเซนต์มาใช้งานนะครับ ผู้ผลิตบางรายก็จะทำจุดต่อสายไลน์และสาย neutral มา เพื่อสะดวกต่อการใช้งานและการติดตั้งครับ และอาจจะมีไดอะแกรมวงจรการต่อสายนะครับ ซึ่งบางผู้ผลิตนั้นก็จะทำแผนผังวงจรไว้ที่บัลลาสต์ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.